สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวเบียร์นางเอกเกินบาทนะคะ ทุกคนนะคะ นี่บรรยากาศยามเช้าค่ะพี่น้องนะคะ พาดูเพื่อนเด้อนี่นี่นี่ หนูมักผักอันนี้แห้งๆ ผักอีหลำนี่ เอาไปไอ้ ลวกแจ่วค่ะพี่น้องแซ่บอันนี้ เนี่ยเราตากผ้าไปแล้วลืมมาเก็บ มันมีน้ำหดผัก เออเออ บรรยากาศยามเช้านะคะทุกคน สิพายายผิวไปหาหมอค่ะพี่น้องนะคะ ก็เลยแบบ มาอัปเดตคลิปจะคลิปหนึ่งก่อน แมว เมียว ถ่ายแต่ฟังผุนท่านทายฟังผีพี่น้องมึงจะเถื่ออยู่ อันนี้ก็จะเป็นแบบข้างบ้านของเรานะจ๊ะนะจ๊ะ เนี่ยเริ่มขึ้นแล้วนะคะ อันนี้ก็ต้นผักหวาน ต้นผักหวานนะคะ ทุกคนนะคะ คันแม่น อิหยังเสร็จสรรพเรียบร้อยนะพี่น้องก็สิได้ ก่อกำแพงจากนี้นะคะมานี่ ทางเขาเฮือนเขาจะอยู่นี่นะคะ นี่ ทางเข้าบ้านเราจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ อันนั้นไม่ใช่นะทุกคน ตรงนั้นไม่ใช่ แต่ว่าทางเข้าบ้านเราจะอยู่ตรงนี้นี่มันจะตรงกับรถเก๋งสีแดงนี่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  ซื่อนี้นะคะ เราก็จะเฮ็ดกำแพงยาวไปนั่นไปเสาหอเสานั่นเราก็สิออกฝั่งนี้นะคะเราก็สิเอาหมางอันนี้ออกเฮ็ดหม้องนี้ใหม่ เพราะฉะนั้นแล้วทางเข้าบ้านเราจะเป็นไอ้ตรงนี้นี่ เขาเอิ้นนี่จักเมตรนี่เมตรหรือเกือบสองเมตร เมตรครึ่งบ่พี่น้องนี่ จากนี้มานี่นะคะ อันนี้จะเป็นทางเข้าบ้านเรา เราจะทำ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้ที่ของของหนา นายบ้านนะคะอันนี้แต่ว่าอันนี้เป็นที่ของเฮานะคะ อันนี้เป็นที่ของไอ้บาทแต่ว่าอันนี้เป็นที่ของหนู ไม่ซื้อหนูน่ะเป็นเป็นของไอ้บาทนะคะ โมนี่ขั้วกับสิเฮ็ดใหม่ ต่อออกมานะคะ ให้มันชิดกับอันนั้น นี่ปูแล้วมาอันนี้ให้ ปูแล้วมากตัดหญ้าให้นะคะ มันก็เลยเบิ่งแปลนๆจักหน่อย อันนี้อันนี้ทางนี้ไม่ใช่นะทุกคนนี่แบบขอเพิ่นมาส่งของนะคะ ส่งของเขามาทางในให้ จะได้ให้บ้านมาปลดเสือกอันนี้ออกให้นะคะ เสือกราวเสื้อผ้า น้ำมันท่วมแล้วบัดนี้เพิ่นซัก เพิ่นเอาผ้ามาซักเพราะว่าน้ำมันท่วมในเรือนแล้วเสื้อผ้ามันเปียกเบิด เพิ่นก็เลยเอามาตากนะคะ อันนี้บ่ได้เอาออกเทื่อ เพิ่นย่างบ่ค่อยไหวแล้วนะคะ มันปวดขา ย่างอั่นไปร้านค้านี่ขาคืบแล้วก็ปวดขาแล้วก็เมื่อยแล้วนะคะ เฮ้ยต้นบักนาวยังมีหน่วยอยู่ตัวนี้ บรรยากาศยามเช้านะทุกคนนะคะร่มๆจักหน่อย แต่ว่ายามคืนจะหนาวนะคะ เพราะว่าลมมันต้นภูนะคะ พี่น้อง มันจะมีภูอยู่ฝั่งทางพุ่น มายังเนาะคนเนาะ สิได้ไปง่ายบ่นี่ หาย้านไปฮอดเที่ยงซั้นเดะพี่น้องค่ะ ฮะ ไปได้บ่เอาองุ่นเข้ามานำแหน่อยู่นั่น ถ้าเราไปสายเดี๋ยวไปหาหมออั่นเที่ยงมาเราสิได้นั่งท่าฮอดบ่ายพู้นเดะพี่ <laughs> ออกรถสิเหยียบ มา จุ๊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 มาพี่ มาพี่ จุ๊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  มามา จุ๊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  นั่น ออกมาเถอะแม่ <laughs> ถอยมาโหลดไอ้นั่นมันสิลุกออกเองมันดอก มานี่มาจุ๊จุ๊จุ๊อะอะ มาพี่ ลุกลุก เออเออเออเดี๋ยวมันก็ลุกเออลุกแล้วลุกแล้ว <laughs> ลุกแล้ว <laughs> ในการแนมผมเลย มันมีการแนมหนาเขาน้ำเด็
ดูดิ
มา ไหนมันจีถอยจนกุยรีบเอ้ยมันว่าสิละ
มันแนมหยัง จะมันไปบอกจะมันหูจักหมามันมาสิว่าจั่งใดเนาะ
เอ้าก็มันแนมเนาะมันแนมหนาสั่นเนาะ ค่ะกับแต่มันกับบ้านไหนเอาอัน ไอ้พี่ปดอันนั้นออกให้ในเดินในเฮียนไหม
กดยัง กด
อันเล่าตากผาแล้วนั่นล่ะ
เออ
สิบอกเรากับอย่าเล่านี่
เอาคือแล้วเสียออกให้อยู่ ตอนนั้นมันน้ำท่วมเรือน
อืม
เราบ่มีหม้องตาก
หลายสิแล้วทั้งผ้าห่มทั้งหยัง
อืมน้ำท่วมเรือนหลังนี่เด้
โอ้ยดินนี่คืองามแต่ว่า
เออเนาะที่บักงามเลย
ที่งามหลายๆแต่ว่าหลายแต่ว่ามีโฉนด ว่าประเทศประเทศหัวแล้วตอนนี้
อืม
พี่น้อง
ฮอดตะเลียน
ตลาดยามเช้า
แปดโมงไปฮอดประมาณ เก้าโมงสิบโมงพู้นแหล้ว
อืม แล้วหอดผลจักโมงนะ
เก้าโมงสิบสิบโมงไป
เก้าโมงสิบโมง
สิบโมง
อ่ะ พอดีละช่วงบ่ายมันกลับมายามค่ำพอดี เลยอยู่พุ่นสิได้นอนอยู่พุ่นนะเพราะว่า มื้อฮื้อเราเล่นอยู่ลำไปมาด
อืม ก่อนไปเล่นลำไปมาก็ยังอยู่นำเลาคือเก่าจั่งซี้นะ เลาก็ไปยามบ่ายสามบ่ายสี่โมงจั่งไปจั่งซี้แหม จั่งไปหน้าเวทีนะ
อืม อืม
เฮ็ดรั้วใหม่แล้ว
สิอยู่นำเลาได้บ่ล่ะกินเหล้าอ้อมทีบอยู่มีแต่ผีบ้า <laughs> ผีบ้ามาปลุกคนนอนอยู่ก็มาปลุก
จะได้เปิดรถพรวดมาตกใจเนาะ
ว่าสิ
บ่เคยมีผู้ใดมาเปิดรถเราปานนั้นจักเที่ยแหม
ว่าสิไปหาขุดมันแซงว่ามันบ้าเนาะก็สิว่าผีบ้าติ เอาพี่น้องนะพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะพุ่นละ ยามฮอดบ้านพุ่นละขอบคุณและสวัสดีค่ะ